ป่าโกงกางเสมือน
Elephant
Elephant
ทุกอย่างอาจจะเป็นวิดีโอครับ
เฮ้ย
โอ้ไม่มีน้ำเลยว่ะ แก่นสารครับเพิ่งจะมีสาระเอาวันนี้แหละครับมาชมธรรมชาติศูนย์อนุรักษ์ป่าโกงกาง
ที่เราจะมา
แลบ
วอทแซป
หันมา
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
หืม
ตุ๊กแกไป
ที่นี่เป็นจุดสุดท้ายที่ปลาพยูนหรือภาษาจันเรียกว่าหมูดุดสูญพันธุ์นะคะ
หมูน้ำ
หมูดุดกินอะไรเป็นอาหารปะ
หญ้าทะเล
หญ้าทะเลนะ
แล้วถามทำไมว่าไกด์เนี่ย ไกด์อะไรเนี่ยไกด์ไม่รู้จักข้อมูลเลย
ที่กินมา
โอ้โหที่กินมีที่ไหนมั่ง
เยอะ
ที่เที่ยวอ่ะ
เยอะเอ้ยไม่รู้ ที่นี่มีปูกล้ามดาบ
ปลาเท้ามีไหม
ปลาตีนเหรอเขาเรียกปลาจำอวดไม่เหรอ
ปลาห้าหัว
ปลาตีนต้องให้ต๊อกทำ
ปลาตีน แต่รองเท้าคู่นี้ไม่ดีอย่างว่ะรถนั่งโคตรสูงเลย
เนอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรองเท้าว่ารถโคตรสูงเนี่ย
มันแบนนี่ไง
คิดถึงแอร์ เฮ้ยเฮ้ยอย่า มันเป็นธรรมชาติ
อะไรวะ เฮ้ยเดินดีๆดิ ถ่ายไม่ทันเลยชัตเตอร์แม่งไม่กดเลยฮะ ทุกอย่างอัดเป็นวิดีโอครับ
วิดีโอ
Elephant อ่านดิ
แปลงปลูกไม้โกงกาง
ใส่สีหน้าเลยดิ
แปลงปลูกไม้โกงกาง พอทำได้แค่เดียว
อีกแล้วดิ อีกแล้วดิ โอ้ยเนี่ยปูมันสวยว่ะ นะมองไปเนี่ยเส้นตะปูเนี่ยนะ
เรามาถ่ายภาพหมูกันเถอะ
ตะปูแล้วมองเป็นภาพนิ่ง แป๊บปูตัวนั้นเป็นไง
เป็นนางแบบให้หน่อยดิ
ปูตัวนั้นเป็นไง
ปูนั้นเป็นไงเรา
ปูนั้นมันตัดสินใจเสียชีวิตแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า มันอกหัก
เพราะ
เราเข้ากันไม่ได้
เฮ้ยอันนั้นมันเลิกกัน เออ
ไม่เลยหยุด นั่นถ่าย
คิดว่าไอ้นี่มันจะหา ใส่เลยได้มั้งเนี่ย
หน่อย
ลักษณะมันเหมือนปลากระเบนไม่จำเป็นจะต้องเหมือนไปซะทุกอย่าง
ไม่ใช่เขาบอกว่าลักษณะมันเหมือนปลากระเบนแล้วมันก็จะมีหางยื่นออกไปทางทะเล
อืม
เป็น
อืม
หนูก็เลยถามว่าแล้วหางมันอยู่ไหน
ทางออก
ดูหน้า
แล้วผิดตรงไหน
ใส่อารมณ์จังเลยอ่ะ
ดูหน้า เอ้ย
มันไปเอง
กำลังจะบอกอยู่เหมือนกันกำลังจะ
พี่โตไม่น่าขัดเลยหน้าให้มันเล่าจบ
พี่โตเอาไว้ห้าเนี่ยโอ้โห
ก็สงสัยว่ามัน
เหรอ
ปัง แกล้งตายดิ
โอ้ยหลบได้ โอ้ยหลบได้แล้วหลบได้หลบได้ปัญญาอ่อนว่ะ เล่นอะไรอ่ะ
เออเล่นอะไรวะ
เออ
แอบเลย
ไม่ได้
ไม่เล่น
ครบ
มีใครครบ
ร้อนเหรอขอนั่งนี้หน่อย
อย่าทำอย่าทำอย่าทำโอ้ย
เอาที่ช่วยค่ะ ไม่เป็นไรค่อยได้ได้ที่ลูก
ดังๆได้แค่เนี้ย
โห
โอ้โห
ต้องแบบไปต๊อกเมื่อเช้าอ่ะ
โอ้โหนี่มูกติดเลยอ่ะ
แบบไปต๊อกอ่ะ
ไหนทำให้ดูดิทำยังไงทำให้ดูดิ
ทำไม่ได้ละ จำได้ว่านอนกันอยู่พอแล้วใส่ขี้มูกปุ๊บได้ยินเสียงคนบอกว่าโอ้โหอย่างเงี้ย ใครวะพี่เล็กเหรอ
อืม อีเลฟเฟน
จับไป
ทำให้ปู่ทำ elephant ทำเหมือนเลยเพราะว่าตอนที่ elephant มันปากมันต้องห้อยปากมันต้องสั่นเลย elephant ทำเลย
อะไร
ไม่เชื่อที่ทำนะ elephant ทำยังไง
โอ้
มันต้องคนเนื้อปากเยอะๆแบบพี่ถึงจะทำได้
ผักเยอะ
อันนี้เน้น นี่อะไร เน้นอร่อย
โอ้
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรแย่แล้ว
ห้อย อะไรติดปาก
ฟัน
ปากมันใหญ่จริงเลียยังไม่ถึงมุมปากเลย ติดจริงๆแม่อำ นั่นไง
แล้ว action
นั่นไง
หมอ
พี่ชาย
เอาใหม่1 2 3 action ทำไมพี่ไม่ฟังฉันเลย
ทำไมไม่มีฟังฉันเลย
ฉันบอกให้พี่เป็นศัลยกรรม
ฉันบอกให้พี่เป็นศัลยกรรม
โอ้โห
แล้วกูตอบกลับไปว่า
เตะก้านคอเลยแบบเนี้ย
เอ้ย
ไอ้
พอ เหนื่อยวะ
คัดยัง
ตรวจ
คัดยัง
จะตรวจ
คัด